ข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by นิชิโนสไตล์ประจำวันที่ 19 ตุลาคม 2563 โดยใช้ผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเราดูข่าวฟุตบอลไทยเที่ยงคืนนี้กันดีกว่านะฮะว่ามีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงเที่ยงคืนวันนี้ สื่ออังกฤษตีข่าวชนาธิป สรงกระสินธ์ประวัติศาสตร์นักเตะไทยติดอันดับสกิลเลี้ยงบอลระดับโลกกันเลย โดยงานนี้ถ้าผมทางชนาธิป สรงกระสินธ์นะฮะของเรานั้นติด1ใน 54 ผู้เล่นของโลกนะฮะที่เลี้ยงบอลดีที่สุดในตอนนี้ โดยสื่อชื่อดังจากเกาะอังกฤษของสื่อจอมแฉผู้ดีอังกฤษนะฮะเปิดเผยรายชื่อ 54 นักเตะสกิลเลี้ยงบอลเจ๋งสุดในโลกปี 2020 นี้ปรากฏว่าชนาธิป สรงกระสินธ์แข้งหนึ่งเดียวจากเจลีกมีรายชื่อติดอันดับในครั้งนี้แถมจารึกชื่อเป็นนักเตะไทยในประวัติศาสตร์ที่ติดอันดับสกิลเลี้ยงบอลเจ๋งที่สุดของโลกอีกด้วย โดยรายชื่อดังกล่าวชนาธิปเนี่ยมีชื่อท่ามกลางลายล้อมนักเตะชื่อดังของโลกนะฮะอาทิเช่นเนย์ม่าร์ เมฟิสเดอปาย คิริยันเอ็มบัปเป้ คริสเตียโนโรนัลโด เลโอเนล เมสซี่ มาคัส แรชฟอร์ด โรเบโต ฟิมิโน และก็จดอนซันโชนั่นเองครับ โอ้โหนะผมเป็นว่างานนี้ชนาธิป สรงกระสินธ์ของเรานะฮะก็ดูแล้วเนี่ยมีดีกรีที่ไม่ธรรมดาติดกับทางแข้งระดับโลกแบบนี้ถือว่าสุดยอดจริงๆครับก็อยากให้ชนาธิปคนนี้หายเจ็บไวๆนะฮะจะได้มาโชว์ลีลาลากเลื้อยโชว์แฟนบอลกันสักหน่อยนะผมในช่วงนี้หายไปนานซะเหลือเกินคิดถึงจังเลย ก็อย่าลืมติดแฮชแท็กกันหน่อยก็แล้วกันนะผมเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์นิชิโนะเชียร์ชนาธิป สรงกระสินธ์จ้า เรามาดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ เร่งแล้วแต่ไม่ขึ้นบุรีรัมย์เปิดบ้านพ่ายนครราชสีมาไป 1-2 ในศึกไทยลีก โดยกันนี้เรียกได้ว่าเร่งไม่ขึ้นเลยนะครับผมสำหรับทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่เปิดบ้านพ่ายแพ้กับทางผู้มาเยือนอย่างนครราชสีมามาสด้า FC ไปด้วยสกอร์ 1-2 ในศึกโตโยต้าไทยลีก 2020 นั่นเอง โดยกันนี้นะผมการแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าไทยลีก 2020 นั้นคู่น่าสนใจในวันนี้เป็นการเจอกันระหว่างปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเปิดสนามช้างอารีนาต้อนรับการมาเยือนสวัสดิ์แคทนครราชสีมามาสด้า FC โดยกันนี้เปิดฉากเริ่มเกมมานาทีที่ 13 นะฮะบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนั้นมาได้ฟรีคิกระยะหวังผลทางขวาเมื่อทางกีดี้ขันยุกยืนอยู่ที่บอลวางยาวไปที่เสา2ให้กับสุภชัยใจเด็ดทิ้งตัวพุ่งมงย้อนไปที่เสาแรกนะฮะให้กับธนชัยหนูราชปัดบอลได้อย่างฉิวเฉียดก่อนที่จะเป็นเฉลิมพงษ์เกิดแก้วจะมาเตะสกัดผลอันตรายออกจากกรอบเขตโทษไปได้ ต่อมา 30 นาทีต่อมาสวัสดิ์แคทได้ตั้งเกมบุกกันบ้างนะฮะเมื่อทางเลอันโดอาซัมเซา ลากบอลขึ้นหน้าก่อนจะจ่ายบอลทะลุเข้าเขตโทษให้กับเดนิสมูริโล วิ่งเข้าไปยิงบอลเสียบเสาขวามือเข้าประตูไปทำให้ทางนครราชสีมามาสด้า FC นำบุรีรัมย์ไปนั้น 1-0 ต่อมานาที 37 นั้นทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนั้นก็มาได้ฟรีคิกที่กึ่งกลางสนามเมื่อกรกฎวิริยะอุดมศิริวางบอลยาวไปให้เสาไกลสุภชัยใจเด็ดได้มงไปโดนธนชัยหนูราชนะฮะในด่านทีมเยือนปัดบอลเอาไว้ได้ก่อนจะเป็นผู้เล่นสวัสดิ์แคทมาช่วยกันสกัดบอลทิ้งออกมาได้อย่างน่าเสียดาย นาที 12 เจ้าชินได้เตะมุมทางซ้ายมาครับผมเมื่อทางกรกฎวิริยะอุดมศิริเปิดบอลไปที่เสาแรกนะฮะโดนโขกสกัดออกหลังไปเป็นเตะมุมครั้งที่2ติดต่อกันเมื่อกรกฎวิริยะอุดมศิริเปิดบอลเข้าไปที่หน้าปากประตูกันอีกครั้งก่อนจะมีผู้เล่นทีมเยือนล้มลงไปผู้ตัดสินจึงเป่าให้เป็นการฟาวล์ของผู้เล่นทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจากนั้นก็ไม่มีฝ่ายใดได้มีจังหวะลุ้นทำประตูจบครึ่งเวลาแรกบุรีรัมย์ยูไนเต็ดตามหลังนครราชสีมามาสด้า FC ไป 0-1 กลับมาต่อกันที่ครึ่งหลังนาทีที่ 46 นะฮะเมื่อทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนั้นได้เปิดเกมบุกตั้งแต่ต้นเกมเมื่อจักรพันธ์แก้วพรหมขึ้นเกมไปแดนหน้าก่อนจะปาดบอลออกไปทางซ้ายให้กับสุภชัยใจเด็ดได้แต่งบอลแล้วไหลไปให้กับกิดี้คานยุกได้ยิงบอลพุ่งออกหลังไป นาทีที่ 57 นะผมแฟนบอลปราสาทสายฟ้าก็ได้เฮกันลั่นสนามนะฮะเมื่อทีมมาตามตีเสมอได้แต่จังหวะที่ทางจักรพันธ์แก้วพรหมกระชากบอลจากตรงกลางสนามขึ้นไปในแดนหน้าทำชิ่งกับทางกีดี้ขานยุกแล้วจักรพันธ์แก้วพรหมนั้นก็ล็อกบอลหลอกผู้เล่นทีมเยือนจ่ายคืนหลังให้กับทางกีดี้คานยุกได้ยิงบอลย้อยๆนะฮะบอลลอยมุดคานเข้าไปอย่างสวยงาม ทำให้ทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนั้นตีเสมอเป็น 1-1 ครับ นาทีที่ 61นะผมสวัสดิ์แคทขึ้นเกมจากทางฝั่งขวาเมื่ออามาดูอันตันตรานะฮะลากบอลตัดเข้ากลางก่อนจะแทงบอลทะลุช่องเข้าเขตโทษให้กับเลนโดอาซัมเซา ได้วิ่งเข้าไปยิงบอลกลิ้งเข้าประตูไปนครราชสีมามาสด้า FC บุกขึ้นมานำเป็น 2-1 นาทีที่ 83 บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับผมที่โหมบุกอย่างหนักก็ไม่ได้ฟรีคิกระยะอันตรายหน้าเขตโทษเมื่อทางกรกฎวิริยะอุดมศิริยืนอยู่ที่บอลก่อนจะปั่นโค้งด้วยเท้าซ้ายข้ามกำแพงไปบอลจะมุดคานธนชัยหนูราชคนนี้ ก็ปัดออกหลังไปได้ทันเวลาพอดีปราสาทสายฟ้าได้เตะมุมแค่เท่านั้น นาทีที่ 88นะผมปราสาทสายฟ้ามาได้ตั้งเตะริมเส้นทางฝั่งขวาโดยกิดี้คานยุกเปิดบอลไปที่เสาไกลสุภชัยใจเด็ดได้โขกกดลงพื้นวางให้บอลเสียบเสาธนชัยหนูราชคนนี้ก็ยืนถูกที่ถูกเวลาซะเหลือเกินรับบอลเอาไว้ได้อีกครั้ง ต่อมาทดเวลาบาดเจ็บ 5 ทีก่อนที่จะหมดเวลาไปนะฮะทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนั้นก็ขึ้นเกมไม่น่ากลัวกันอีกครั้งจากการทำชิ่งกันระหว่างจักรพันธ์แก้วพรหมกับกีดี้ขานยุกก่อนที่จะเป็นจักรพันธ์แก้วพรหมได้บอลหลุดเข้ามาในเขตโทษยกบอลข้ามหัวธนชัยหนูราชไปได้แล้วแต่ทว่ากองหลังมาโขกบอลออกหลังไปได้แบบทันทีนะฮะก่อนที่ผู้เล่นปราสาทสายฟ้าจะเข้าไปยิงซะอีก จากนั้นไม่มีจังหวะลุ้นทำประตูเพิ่มเติมจบเกมนะครับผมทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนั้นก็พ่ายนครราชสีมามาสด้า FC ไป 1-2 ส่งผลให้ทางปราสาทสายฟ้ายังคงมี 10 คะแนนจากทั้งหมด 8 นัดที่ลงสนาม ส่วนรายชื่อ 11 ตัวจริงที่ลงสนามในวันนี้นะฮะของทางฝั่งบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนั้นก็จะมี ศิวรักษ์เทศสูงเนิน กรกฎวิริยะอุดมศิริ เรนาโตเคริสพรรษาเหมวิบูลย์นฤบดินทร์วีระวัฒนโดดมอักบาอิสมาตุลเยฟ จักรพันธ์แก้วพรหม สุภชัยใจเด็ด สุพนัทเหมือนตา กิดี้คานยุก และก็มาโก้เซโปวิชนะฮะส่วนทางฝั่งนครราชสีมามาสด้า FC นั้นก็จะมีธนชัยหนูราช ประลองสาวันดี เฉลิมพงษ์เกิดแก้ว เอกนัทคงเกต ณัฐวงศ์สาริยา อามาดูอันตารา เมธีทวีกุลการ นฤพลอารมณ์สวะ ทัชนนท์นักคราวงศ์ เดนิสมูริโล และก็เลอันโดอาร์ซัมซาวครับถือว่างานนี้นะฮะทางนครราชสีมามาสด้า FC นั้นก็จัดหนักจัดเต็มเหมือนกัน ไม่ยอมเลยนะครับผมปราสาทสายฟ้า และสุดท้ายเขาก็ได้คะแนนนี้กลับบ้านไปนอนกอดสบายใจครับ โอ้โห น่าเสียดายจริงนะฮะ ทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดของเรานั้นก็ทำเต็มที่ซะเหลือเกิน แต่ก็ไม่สามารถต้านทานความโหดของทางนครราชสีมามาสด้า FC เอาไว้ได้นะฮะ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ลือปิยพลซบทางบุรีรัมย์เป็นนักเตะคนที่ 2 อยู่ 3 ทีมดังกวางโซกิเลน และก็ปราสาทสายฟ้า จากข่าวที่ทางกวางโซสิงห์เชียงรายเต็ดนะผมแชมป์เก่าไทยลีก 2019 ยืนยันแล้วว่าเตรียมแยกทางกับเจ้าไดปิยพลผานิชยกุลในเลข 2 ทางนี้รายงานที่เชื่อถือได้ระบุมาว่าปิยพลนั้นตัดสินใจเซ็นสัญญากับทางปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยจะมีการเปิดตัวในเลขที่ 2 นี้ โดยสำหรับปิยพลผานิชยกุลนะฮะเตรียมที่จะกลายผู้เล่นคนที่ 2 ที่เคยค้าแข้งอยู่กับ 3 ทีมดังทั้งกวางโซสิงห์เชียงรายเต็ดปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดรวมถึงกิเลนผยอง SCG เมืองทองนะฮะต่อจากชาชาแจ็คสันโคเอนโยที่ปัจจุบันอยู่กับทางกวางโซสิงห์เชียงรายอีกด้วยนะครับ โดยเจ้าใดคนนี้นะฮะปิยพลผานิชยกุลเนี่ยปัจจุบันอายุ 32 ปี กวาดมาทั้งหมด 8 แชมป์จากทั้งหมด 2 สโมสร ทั้ง SCG เมืองทองยูไนเต็ดและก็สิงห์เชียงรายเต็ดโดยคว้า 3 แชมป์กับทาง SCG เมืองทองทำแชมป์ไทยลีก 2 สมัย ปี 2010 ปี 2012 และก็แชมป์ไทยแลนด์แชมเปี้ยนคัพหรือถ้วยกอนะฮะเดิมในปี 2010 ส่วนกับทางสิงห์เชียงรายเต็ดนั้นเป็นส่วนหนึ่งในทีมในการคว้า 6 แชมป์ก็คือแชมป์ FA คัพ 2 สมัย ปี 2017 และก็ปี 2018 แชมป์ลีกคัพ 1 สมัย ปี 2018 แชมป์ไทยแลนด์แชมเปี้ยนคัพ 2 สมัย ปี 2018 และก็ปี 2020 รวมถึงไทยลีก 1 สมัย ปี 2019 หรือในฤดูกาลที่ผ่านมานั่นเองครับนะผมเป็นว่างานนี้นะฮะปิยพลคนนี้ก็อยู่กับกวางโซนี่มานานซะเหลือเกิน แต่ก็ต้องจากกันแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ขอให้โชคดีกันแล้วกันนะผมในอนาคตเส้นทางฟุตบอลอาชีพกันต่อไป เรามาดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ โค้ชโอ่งยันไม่กดดันลูกทีมล่าตั๋ว ACL ย้ำชัดมองนัดต่อนัดซะมากกว่า โดยกันที่ทางโค้ชโอ่งดุสิตเฉลิมแสนนะผมอดีตแบ็กซ้ายทีมชาติไทยที่ปัจจุบันคุมทีมเดอะแรบบิทบีจีปทุมยูไนเต็ดครองจ่าฝูงในศึกไทยลีก 2020 ถึง 2021 นี้หลังลงเล่นนัดที่ 9 เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาแม้ว่าจะเปิดบ้านเสมอกับทางสมุทรปราการซิตี้ไป 2-2 แต่ทีมก็ยังนำจ่าฝูงด้วยผลงานทั้งหมด 23 แต้มจากทั้งหมด 9 นัดนำหน้าเบอร์ 2 อย่างทางสิงห์เชียงรายเต็ดแชมป์เก่าที่มีทั้งหมด 17 แต้มเท่ากับทางราชบุรีมิตรผล FC โดยกันนี้ทางโค้ชโอ่งได้เผยถึงประเด็นความหวังที่ทีมต้องการจะไปเล่นใน AFC Champions League 2021 ในฤดูกาลหน้ามาว่า เรื่องความหวังใน ACL หรือ AFC นั้น ปีหน้าในปี 2021 นั้น ผู้บริหารสโมสรต้องการจะไปอยู่ในจุดนั้นอย่างชัดเจน ซึ่งก็เป็นความหวังของเรา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมจะไม่ไปกดดันนักเตะนะ เราจะมองแบบเกมต่อเกม นัดต่อนัดเท่านั้น ผมจะบอกนักเตะทุกครั้งนะฮะคือชื่อข้างหน้าต้องมาก่อน เดี๋ยวชื่อข้างหลังก็ตามมาเอง คือเน้นเรื่องตรงหน้าเอาไว้ก่อน ส่วนเรื่องอนาคตที่หวังกันไว้ก็จะตามมาเองนะ ไม่ต้องห่วง นี่นะครับผมเป็นว่างงานนี้นะฮะโค้ชโอ่งบอกเลยว่ายันไม่ได้กดดันลูกทีม ในการล่าตั๋ว ACL ย้ำชัดมองนัดต่อนัดอย่างแน่นอนครับ ก็ฝากติดตามกันด้วยกันแล้วกันนะฮะ งานนี้ BG นะผมจะไปล่าแชมป์กันครับ ต้องรอลุ้นกันต่อไปว่าจะเป็นเช่นไร และนี่ก็เป็นนะครับผมข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by National Style ประจำวันที่ 19 ตุลาคม 2563 โดยเฉพาะครั้งฟุตบอลไทยครับ